ค่ะสวัสดีค่ะพบกับอาจารย์ใหญ่อีกครั้งนะคะ วันนี้เรามาอ่านหนังสือกันเป็นหนังสือภาพนะคะ หนังสือภาพ ที่เราจะเรียนรู้เป็นกิจกรรมทางด้านภาษานะคะเด็กๆจะต้องเรียนรู้ภาษาเราจะเรียนรู้กันจากหนังสือเล่มนี้นะคะ ชื่อว่าหนังสือหนูชอบผลไม้ หนูชอบผลไม้นะคะดูรูปนะคะมีผลไม้มากมายหลายอย่างนะคะ ผลไม้ที่มีรสหวานเราก็ได้เรียนรู้ กันไปแล้วตะกี้มีรูปกล้วยใช่ไหมคะ เอาละมาเปิดดูข้างในนะคะการเปิดหนังสือคุณครูแนะนำว่าให้เด็กๆใช้นิ้วนะคะจับมุม แล้วก็เปิดอย่างนี้นะคะ อ่าอันนี้เป็นปกในค่ะ หนูชอบผลไม้ เป็นลูกกล้วยเหมือนที่เรารับประทานกันเลยนะคะ อ่าภาพแรกเป็นภาพ มะพร้าว มะพร้าวเป็นไงคะ อ่ามะพร้าวมีผลสีเขียวใบใหญ่ๆนะคะ ข้างในก็จะมีน้ำอยู่มีเนื้อสีขาวส่วนที่เรารับประทาน เราก็จะรับประทานส่วนที่เป็นสีขาวคือเนื้อมะพร้าว ส่วนข้างนอกเปลือกแข็งๆทานไม่ได้นะคะ อ่าเราก็ไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นนะคะ ต่อไปค่ะ แตงโม ลูกใหญ่เหมือนกันนะคะไม่แพ้ มะพร้าวเลย แตงโมผลใหญ่ๆนะคะ เกิดขึ้นได้จากเม็ดแตงเล็กๆแตงโมจะมีเม็ดแตงเล็กๆๆๆอีกทีหนึ่งนะคะเวลาทานเด็กๆก็เอาเมล็ดออกทิ้งนะคะ มีเนื้อเป็นไงคะข้างในสีแดงตรงข้ามเลยข้างนอกจะสีเขียว นะคะผ่าไปข้างในก็เจอเนื้อสีแดงและมีขาวเล็กๆหุ้มอยู่ เราจะรับประทานเฉพาะที่เป็นเนื้อสีแดงเท่านั้นนะคะ ต่อไปค่ะแอปเปิ้ล อ่าแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลมีสองสีนะคะมีสีเขียวก็มี อันนี้เป็นแอปเปิ้ลสีแดงค่ะ นะคะ มีเนื้อข้างในสีขาวเช่นกัน เด็กๆก็เคยเรียน การหั่นแอปเปิ้ลมาแล้วนะคะ ต่อไปค่ะอันนี้ ส้ม อ่าผลไม้ที่ผ่านมาเนี่ยจะมีรสหวานหมดเลยแต่ว่าส้มเนี่ยเป็น ผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมีรส เปรี้ยวสี แล้วก็มีเนื้อ มีผิวสีส้มนะคะ ชื่อก็เป็นส้ม มีรสเปรี้ยวมีวิตามินซีนะคะ ต่อไปค่ะลูกเชอรี่ อันนี้เชอรี่ ก็จะมีสี แดงนะคะ มีรสเปรี้ยวนิดหน่อยเปรี้ยวๆหวานๆนะคะรสชาติอร่อยดีต่อไปค่ะกล้วยนะคะ กล้วยอันนี้ก็คือกล้วยหอมนะคะ กล้วยหอมมีรสหวานมีเปลือกข้างนอกเป็นสีเหลืองนะคะ เนื้อข้างในสีขาว รับประทานแล้วอร่อยดีนะคะ อ่าวันนี้เรารู้จักผลไม้แค่นี้วันหลังเรามารู้จักกันใหม่นะคะ อ่า อ่านอ่านหนังสือภาพก็จบเพียงแค่นี้นะคะ ไว้ต่อรอบที่สองค่ะ